สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับตอนนี้ stage event ก็เหลือประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลา8นาฬิกา5นาทีเนาะก็มาดูกันนะครับ คืออันดับ 100 ผมตั้งไว้ประมาณ16 ล้าน แต่ว่ามันทะลุไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 17 ล้านไปแล้ว ก็ คงได้อันดับ 1 ใน 500 อ่ะสำหรับผม ก็ถือว่าโอเคนะ เอากบดำ3ตัวก็โอเคฮะ ไม่ซีเรียสอะไร คือสู้เขาไม่ไหวฮะ ได้ 10 ล้านก็โอเคแล้ว 11 ล้านคะแนนนะครับตอนนี้ เท่าที่ นับได้ ถ้าผมได้กบดำอีก 3 ตัวนะ เดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มี 4 อ้าวไม่ใช่ละ 4 5 6 7 8มี 8 ตัวนะ ถ้ากบดำ3ตัวก็เป็น 11 นะ ไปดูในส่วนของห้องทดลองนะครับ วันนี้กระดานสวย กระดานสวยเราก็เปิดไปนะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เหมาทั้งกระดานนะแต่ถ้าได้กบดำ3 ตัวทีเดียวอ่ะ ผมก็จะหยุดแล้วนะ แต่ว่ากวนเป็นกระดานสุดท้ายฮะ เปิดไป โอ้โห มาปุ๊บบางทีมันก็ติดนะ ติดแบบฟุกๆอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ช่วงสะดุด โอ้โห มาพอละ ถ้าประมาณนี้คือพอดีกว่านะ <laughs> ไม่ต้องเอาหมดอะ หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย หมดไปประมาณ 800 นะครับ เนี่ย ไอ้แร่หายากนี่หมดไป 800 ก็คือพอดีกว่านะ คือยังเหลืออยู่ตั้ง 4,900 40,900 อ่ะ 49,000 เอาไปละ ก็ถือว่าโอเคแล้วพอแล้วครับ ประมาณนี้ โอ้โห เปิด 3 ทีติด พอละ ที่เหลือเอาไว้ดีกว่า เพิ่มมาอีก 3 ตัวเป็น 11 นะครับ ถ้ารอแจกรางวัล เป็น 14 นะ คาโอริผมก็รอไว้ก่อนนะครับ รอปั้นทีเดียวนะครับ คือกดไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนเราใจร้อนนะครับ ถ้าเรา อัพไปเรื่อยนะครับ ทีละตัว 2 ตัว มันเหมือนเมื่อไหร่จะถึงก็ ใช้เวลานานไงไม่รู้ แต่ว่าถ้าเราอัพทีเดียวอ่ะ มันเหมือนแป๊บแป๊บนะ แป๊บเดียวอ่ะ ก็รอดูนะฮะ ผมมีตัวชนโอเคแล้ว ทีนี้ผมจะเก็บเพชรแล้วก็ รอเปิดเกียร์ดีกว่านะ เดือนนี้เปิดไป8 ครั้ง เอ้ยไม่ใช่ 4 ครั้ง เปิดไป 800 เพชรนะครับ มันก็ยังไม่ได้อะไรนะ ผมรอเก็บให้ได้ 7,000 เพชรแล้วเปิดทีเดียวดีกว่า 35 ครั้งนะครับ อย่างน้อยก็ได้เกียร์ 7 ดาวชัวร์ๆ3อันนะ แล้วก็สุ่มเกียร์ 6 ดาว 7 ดาวอีกชิ้นหนึ่ง คือเกียร์เราสามารถใช้ได้ยาวๆ ตัวบางทีเราก็ยังสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ ผมก็คิดว่าผมจะเอาเกียร์ก่อนนะครับ คือ Ranger ผมก็ถือว่าพอโอเคนะ คือเสียดายนิดนึงคือรอบที่แล้วไม่ได้ซากุระนะครับรอบนี้ได้เรียวมาก็ใช้แทนกันได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าซากุระดีกว่ามันก็ดีกว่ามัน buff หลบทักษะแล้วก็ buff โล่อมตะให้ทีมนะครับ มัน buff หน้าป้อมโดยตรงเลย แต่ว่าตัวนี้ก็เอาไว้ฆ่าธาตุไม้โดยตรงนะครับ มันก็ทำให้ทีมตีแรงมากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ID หลักก็สะสมไปเรื่อยมาดูในส่วนของร้านค้านิดนึงนะ ร้านค้าผมก็ซื้อไปแล้วแหละ แต่ว่านี่ผมซื้อ จากนอกเกมนะครับ อันนี้ก็ราคาถูกลงนะครับ ก็ปกติมัน249ใช่ไหม แต่ว่าผมซื้อนี่219 บาท ก็ถูกลง 30 บาทนะ ก็ประหยัดไปผมเติมเฉพาะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้มันได้ 420 เพชร ก็ถือว่าคุ้มนะ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันนะ พวก เนี่ย มาดูรูเล็ตกันนะครับ ก็คือ ผมยังมีเยอะนะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ย่อยฮะ นี่ก็ ตัวนี้ 57 แล้ว ที่เหลือก็ 300 นะครับ ถ้าเป็นธาตุ 4 ดาวก็ จะเป็น 300 กว่า อย่างอื่นก็ 500 600 นะ รอบนี้ดีหน่อยครับที่เปิด กบดำ8ดาว 3 ตัวได้ช่วงแรกๆเลยคือไม่เปลืองเยอะ ผมก็รอเปิดต่อไปดีกว่า ก็คือถ้าเราได้ตัวที่เราต้องการเราควรหยุดฮะ ส่วนกบ8ดาวธรรมดาเนี่ย8ดาวแดงเนี่ย เดือนนี้รู้สึกว่าผมจะมีเยอะอยู่นะ เนี่ยเหลืออยู่ 5 6 7 7 ตัวนะครับ นี่รอบนี้ยังเหลือ 7 ตัว จริงๆผมใช้ไปทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ก็ปั้นไปปั้นเรียวไป 4 ตัว แล้วก็ปั้นคาวลี่ไปอีก 4 ตัว ปั้นไซโกอีก 4 ตัวนะครับ ใช้ไป 12 ตัวนะ ทั้งหมด ยังเหลืออีก 7 ตัว รวมทั้งหมดผมน่าจะมี 19 ตัวนะ ก็ยังถือว่ามีเยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ซีเรียสนะ ถ้าจะเปิดต่อมันก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าเราเก็บไว้ดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ